คุณโยก็น่าจะเคยเห็นแบบนานๆทีก็จะมีแบบทำภาพเป็นทหารแล้วก็จะมาชี้ว่าทหารเป็นอะไรได้บ้างแล้วก็แบบคุณครู
อืม เออใช่
อะไรก็ไม่รู้อะเต็มตัวไปหมดเลยอะไร
อืมซึ่งซึ่งอันเนี้ยเออทหารเขาพยายามตอบคำถามประชาชนคำถามหนึ่งนะซึ่งเขารู้สึกเขาถูกอินซอลมากเลยคือทหารมีไว้ทำไม
อืม
อืม
อา
ผมเห็นความพยายามในการตอบนะเขาจะบอกเนี่ยทหารเป็นได้ทั้งหมดเลยไปช่วยน้ำท่วมช่วย
อา
อืม
อะไรเป็นครูไปอะไรแต่พวกผมอ่ะจะชอบพูดว่าไอ้ที่คุณพูดน่ะมันไม่ใช่เรื่องทั้งหมด
อืม มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
เลย
เรื่องมันไม่ใช่หน้าที่คุณ
หน้าที่คุณ อืม
เพราะอะไรครูก็มีกระทรวงศึกษาทำ
เออ
จะช่วยผู้ประสบภัยก็มีปภทำ
อืม
เออ
คือทุกอย่างคนทำมีมีหน้าที่รับผิดชอบหมดเลยแต่
อืม
เออ
สิ่งเดียวที่ไม่มีใครมีหน้าที่รับผิดชอบมันมีคุณคนเดียวคือป้องกันประเทศ
เออ เออเพราะว่าครูมาทำไม่ได้
อืม
ไม่ทำไม่ได้เอาจับปืนใส่มือผมอ่ะผมก็ทำไม่ได้
เออ เออ
อืม
นั่นน่ะคือหน้าที่ของคุณนั่นคือคำตอบที่ว่าทหารมีไว้ทำไม
อืม
คุณต้องตอบอันนี้ให้ได้ถ้าคุณยังตอบแล้วตอบไม่ได้เลยเพราะคุณสับสนในบทบาทตัวเองละ
แม้กระทั่งอยากอธิบายยังผิดเลย
ยังผิดเลยใช่
เออ
พอคุณสับสนในบทบาทตัวเองก็ชัดเจนไงใช่ไหมขนมอลัวทำพระเครื่องคุณก็ไปจับหรือการเมืองคุณ
อืม
เออ
บอกว่าทะเลาะกันวุ่นวายต้องเป็นหน้าที่ทหารเข้ามาแก้ไม่ใช่หน้าที่มึง
อืม อืมอืม ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่
อืม
การเมืองทะเลาะกันให้การเมืองมันทะเลาะกันคุณมีหน้าที่นั่งเฉยๆแล้วทำหน้าที่คุณคือป้องกันประเทศ
อืม อืมคราวนี้
อืม
statement ที่เขาว่ากันว่าทหารไทยเนี่ยมีเอาไว้เพื่อปราบปรามประชาชนที่ไม่มีอาวุธอย่างเดียวคุณโยคิดยังไงกับ statement นี้และคิดว่าทหารเขาคิดยังไงกับ statement นี้ครับ
ผมเข้าใจคนที่พูดนี้นะครับเพราะว่าภาพลักษณ์ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อือฮึ
อืม
อืม
ผมผมจบธรรมศาสตร์มาเนี่ย
ครับ
อืม
สิ่งที่ธรรมศาสตร์สอนกันเนี่ยเวลาเดินเข้าท่าพระจันทร์เนี่ยก็จะบอกว่าอาคารนี้ รุ่นพี่คุณถูกทหารสังหาร
อืม
ตึกตรงนี้เรามีเอาไว้เพื่อบล็อกเพราะทหารยิงปืนคอเข้ามาสังหารประชาชนตรงนี้ตึกนี้คนถูกยิงเรียงกันอย่างนี้
อืม
สิบสี่ตุลาหกตุลาพฤษภาธมิฬมันมีแต่ทหารยิงประชาชนเท่านั้นเลย
ทหารเป็นคนยิง อืม
ครับครับ
การที่ประชาชนถามยังไม่ผิดเพราะภาพที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริง
มันเกิดขึ้นจริง ครับแล้วมีคน
เออ
ๆแล้วนั่นกันจริงๆ
ตายจากกระสุนทหาร
อืม
ใช่แล้วในความขัดแย้งปัจจุบันเก้าสิบเก้าศพที่เสียชีวิตกลางกรุงเนี่ย
จริงๆอืม
อืม
ใครยิงอ่ะ
ศาลก็บอกมาแล้วว่ากระสุนมาจากฝั่งไหน
อืม ฝั่งทหาร
มันก็ชัดเจน
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กองทัพจะทำเนี่ยอย่าพยายามไปลบข้อเท็จจริงนี้เพราะมันเป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนเด่นชัดมากคือทหารมีการสังหารประชาชนจริง
อืม
แต่สิ่งที่กองทัพจะทำได้เนี่ยคือยืดออกมาเลยว่าวันนั้นทำเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดเราจะแก้ปัญหาแบบไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
แล้วพยายามจะแก้ให้มันได้จริงคือพูดง่ายคือทำคล้ายๆกับผู้นำทหารสมัยหลังพฤษภาธมิฬใหม่
อืม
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 ๆซึ่งเขารู้สึกว่าเขาโดนจนน่วมอ่ะแล้วเขาต้องไม่ไหวละเขาเขาต้องออกมายอมเปิดค่ายทหารมาดูเลยว่าจะมีใครซุกศพที่ไหนอยากดูให้ดูเต็มที่เขาต้องทำแบบนั้นอ่ะพยายามปฏิรูปพยายามลดบทบาทตัวเองให้ได้
อืม อืม
อืม
อืม
แต่ทุกวันนี้ทหารพอยิ่งโดนคำถามเนี้ยทหารยิ่งเพิ่มบทบาทตัวเองหนักเข้าไปใหญ่
อืม
เออ
ใครวิจารณ์เราเอา ไอ โอ ไปเล่นใครวิจารณ์หรือว่าใครตั้งคำถามกองทัพนี่รับเงินมาคุณนี่อะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม อืม
คือพอตอบโต้แบบเนี้ยมันมัน
ไม่ได้เลย
มันไม่ไร้สาระผมว่า
ไม่ได้เลยไม่ได้